สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาเรื่องของโพบอนไซนะครับเป็นไม้ของผู้กองประภาส บุญเปี่ยมท่านมอบให้มานะครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ท่านบอกว่ามอบมานั้นต้องการที่ให้ผมนำมารีวิวและเป็นวิทยาทานให้กับ สมาชิกบอนไซทุกท่านที่สนใจในเรื่องของการสร้างงานบอนไซนะครับก็สมเจตนาของท่านนะครับท่านผู้กองครับ นะฮะผมก็นำมาเป็นวิทยาทานแล้วก็สร้างไปด้วย นะฝึกหัดคัดกิ่งเรียนรู้ไปพร้อมกับมวลหมู่สมาชิกนะครับแต่ก่อนนั้นนะฮะโบราณนั้นนะบอนไซเป็นไม้แห่งความหวังสำหรับคนผู้ สูงวัยนะฮะสวทั้งหลายเนื่องจากสวเนี่ยพอแล้วนะทุกอย่างไม่เอาแล้วนะฮะไม่มีความหวังอะไรแล้วเหลือแต่ต้นบอนไซนี่แหละนะฮะมีความหวังว่ากิ่งจะมายอดจะมาตรงนั้นตรงนี้จะสวยนะฮะก็มีความหวังต่อไป สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆครับ แฟนคลับในช่องผมเองนี่จะอยู่ที่อายุนะฮะ ประมาณ 25-40 ปีเยอะมากครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ กราฟตัวชี้วัดออกมาเลยว่าผู้ติดตามช่อง และเป็นสมาชิกช่องนี้นะฮะจะเป็นอยู่อายุประมาณนี้ฮะก็เป็นที่น่ายินดี การสร้างไม้นะฮะสนใจในการสร้างงานบอนไซตั้งแต่อายุขนาดนี้เนี่ยฮะผมเชื่อแน่ว่าฝีมือจะตกผลึกแล้วก็ได้ผลงานที่ดีเยี่ยมยกตัวอย่างสวนลุงนิดบอนไซท่านสร้างไม้มาตั้งแต่อายุ 20 กว่า 30 นะฮะในช่วงนั้นนะฮะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เลยทีเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมก็จะมาสร้างงานนะฮะคัดกิ่งไปด้วยกันนะฮะให้เป็นระยะระยะไปรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าองค์ความรู้ต้องการที่นำเสนอก็คือ ในส่วนของการคัดกิ่งมาดูกันครับในรายละเอียดอันนี้เป็นโพขาว โพขาวคือโพเปลือกสีขาวนั่นเอง นะเปลือกเขาจะสีขาวแล้วก็ถ้าหางสั้นเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นโพแดงหางเขาจะยาว นะโพขาวนั้นก็นำมาสร้างได้โพแดงได้ไม่ได้นะครับ ผมก็นำมาสร้างอยู่ นะครับอันดับแรกผมจะตัดออกก่อนนะครับถ้าโพนะพอเราตัดแล้วใบก็จะเล็กนะครับ แต่ถ้าเราลงการเลี้ยงกิ่งก็จะโตแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมตัดก่อนนะฮะตัดแล้วก็จะมา นำเสนอนะฮะในส่วนว่าสร้างกิ่งนะตามสไตล์ผมสร้างยังไงนะครับ ตัดทิ้งไว้ให้ยางแห้งก่อนไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเหนียวไปทั้งตัวเลยครับ หรือท่านใช้วิธีผ้านะฮะ ถ้าแห้งไม่ทันก็ใช้ผ้าเช็ดอย่างเงี้ยครับ ยางจะไม่ติดไม้ติดมือเรานะครับโพไซไกลกลางนะฮะ มียางเยอะครับสร้างก็โอเคอยู่ เอานะครับผมจะเข้าลวดกิ่งนี้กับกิ่งหนึ่งนะฮะเป็นแขนงของกิ่งหนึ่ง นะครับ ทิศทางตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าลวดพัน ข้ามเลยนะครับ อธิบายกันแล้วกันนะครับพอดีผมต้องเข้าลวดเอง นะครับถ่ายเองเข้าลวดเองก็จะมองไม่เห็นก็อธิบายไปผมจะเข้าลวด บังคับกิ่ง มันจะเป็นกิ่งลักษณะนี้ครับ กิ่งแขนงหน้า นี่กิ่งหลักกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งแขนงหน้าแขนงหลังนะครับผมจะเข้าข้ามจากกิ่งแขนงหน้านะฮะ แล้วก็พันไปกับกิ่งหลักหนึ่ง แล้วไป ยึดกับกิ่ง แขนงหลังนะครับซึ่งมีคู่อย่างเงี้ยผมต้องการบังคับกิ่งให้ลงก็ต้องข้ามแบบนี้ไปนะฮะจะไม่จับคู่ตรงนี้เป็นรูปตัวยูตรงนี้นะครับ นะฮะล็อกไว้แล้วก็จะข้ามมาด้านหลังอย่างเงี้ยครับ ข้ามมาฝั่งนี้เลย ผมใช้ลวดเบอร์3ครับ ลวดเบอร์3ลวดสีดำเป็นของไต้หวันของจีนครับ เหตุผลที่ข้ามมาก็เพราะว่าต้องการให้ลวดพันกันอย่างเงี้ยมันจะมีกำลัง ในการที่จะ ดึงแขนงหลังลงนะครับ นะใช้เบอร์3หรือเบอร์4ก็ได้ครับ 3.5 ก็ได้ครับ3 3.5 หรือเบอร์4ถ้าต่ำกว่านี้ลวดไม่มีกำลังที่จะดึงกิ่งลงนะครับ ครับ เข้าลวดเส้นแรกก่อน นะครับพันขึ้นมาตรงนี้ ผม ไม่รัดมากนะครับพันห่างนิดๆนึง เพื่อให้ลวดมีโอกาสที่จะได้ ให้ต้นไม้มีโอกาสที่จะโตนะฮะจะไม่อมลวดเร็วถ้าอมไม่งั้นเราต้องคอยดูแลเป็นทุกระยะเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมพันห่างนะฮะจะเลี้ยงให้โต นะครับก่อนนะครับแล้วค่อยสต็อปรอ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าอีกกิ่งนี้คู่กับกิ่งนี้ครับ จะข้ามฟากเหมือนกันครับก็ล้อมานะครับ ลวดก็ใช้เบอร์3เบอร์เดิมนะครับลวดใช้เบอร์เดิม ผมจะ วัด กะเอา ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตัดลวดขาดเกินไม่มากนะครับไม่เป็นไร พันห่างไม่ให้ติดผิวเปลือกเท่าไหร่นะครับให้ห่างนิดนึง เพื่อที่จะให้เขา ไม่อมลวดเร็วนะครับ เมื่อเข้าลวดแล้วก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมาปรับนะฮะดัดที่ลวดนะครับประคอง นะครับมันก็จะปรับทิศทางได้นะฮะให้แบะลง นะครับไม่งั้นเขาก็โตไปในกิ่งกระโดง ในทิศทางของกระโดงคือขึ้นไปตรง ด้านบนนะครับนี่เป็นทิศทางที่เราต้องปรับได้ เมื่อเข้าลวดแล้วปลอดภัยครับกิ่งหักยากอยู่ โพนี่ก็หักยากอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับพอเข้าลวดแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะก็จะน่าดูน่าชมแล้วนะฮะเนี่ยแขนงหน้านะครับ นี่แขนงหลัง ก็ให้สูงเวลามองจากหน้าไม้จะได้เห็น ตัวนี้จะเป็น แขนงหน้าแขนงหลังนี่กิ่งหลักนะครับ ที่ผมสต็อปมันยังไม่โตเพราะผมต้องการสร้างกิ่งนี้ก่อนนะฮะ สองแขนงนี้ให้โตก่อนหลังจากนั้นก็จะสต็อปเขา นะเบรกเขาไว้แล้วก็จะมาสร้างตัวนี้นะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับต่อไปมาดูกิ่งที่สองครับจะเข้าลวดตรงนี้ จะเข้าลวดกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ นี่เป็นกิ่งหลักนะครับ ก็จะใช้ลวดเบอร์ 4นะครับผมมีเบอร์4พอดี ก็น่าจะถึงอยู่ได้อยู่นะครับ ใช้ลวดเบอร์แข็งนิดหนึ่งถ้าไม่แข็งไม่ทันไม่อยู่ฮะเอาไม่อยู่ พอเขาโตขึ้นด้านบนนะครับ กิ่งซ้ายกิ่งขวา เนี่ยกิ่งนี้นะฮะ หน้าหลังนะครับ ส่วนอันนี้ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ กิ่งนี้ผมจะตัดแล้วครับ ตัดรอ เพราะว่าถ้าไม่รอนะฮะมันจะโตกว่ากิ่งนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของกิ่งกระโดงไป นะฮะนี่ทางของกิ่งกระโดงไป ตัดรอนะครับตัวนี้ตอบรอ กิ่งนี้ ก็ดัดทิศทางนะฮะเป็นกิ่งหลักนะครับ เป็นกิ่งหลักนะครับ หน้าหลัง ตัวนี้ก็จะมีหลังตัวหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าจะใช้ได้ใช้หรือเปล่าค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอให้โตนิดหนึ่งนะครับ ลวดจะมานี่นะครับ อันนี้จะให้โตอีกนิดหนึ่งครับ ค่อยตัดทดนะครับ ล้อมาแล้วก็จะเก็บไว้ด้านล่างนะครับ จะมาประคองตัวนี้ ได้ครับข้ามมาประคองตัวนี้เลย เก็บไว้ก่อนนะครับ กิ่งจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับโพก็โตในทิศทางที่เราต้องการยากอยู่เพราะว่าเป็นตาสลับ นะเป็นไม้ตาสลับ ก็จะ ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทนนะในการดูแลเขานะครับ ถึงนี้ สำรองไว้ก่อนนะครับ โอเค กิ่งที่ 2กิ่งหลักที่2นะฮะเสร็จแล้ว เนี่ยกิ่งหลักที่2นะครับ ต่อไปผมจะดึงกิ่ง5กับกิ่ง หลัก กิ่งยอดครับไม่ใช่กิ่งหลักโทษที1 2 3 4จะเอากิ่งนี้อาจจะเป็นกิ่งนี้หรือกิ่งนี้นะครับ รอให้โตอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็4สลับ5นะดึง5ไปนี่ แล้วก็ตั้งยอดเอี้ยวกลับมาทางนี้นะครับ น่าจะใช้ลวดเบอร์3ได้อยู่ หมุนเปลี่ยนด้านนิดหนึ่งนะครับ จะต้องเข้าตั้งแต่ โคนล่างนะครับ เพราะว่าลวดไม่มีน้ำหนักเพราะไม่ได้พันผมจะพันตั้งแต่ด้านล่าง พันลวดเพื่อยึดในส่วนของลำต้นขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็คงจะต้องสต็อปรอนะฮะเบรกรอกิ่งนี้นะครับ กิ่ง5นี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องดูว่าจะเบรกเขาไว้ไหม เพราะว่าผมเลี้ยงไม้ไปพร้อมๆกันอย่างนี้ ก็จะยากสักนิดหนึ่งนะครับ แต่โชคดีเขาโตเร็ว นะครับ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา กิ่ง5เอี้ยวกลับนะครับ ตัวนี้จะต้องเอี้ยวกลับ แล้วก็กิ่งหลัง3นะครับ3นี้ก็เหมือนกัน เข้าลวดนี่ แล้วก็ดึงลง เรียบร้อยครับ หลัง3ผมจะดึงไป ด้านหลังนะ ครับตัวนี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะฮะก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง นะครับสร้างกิ่ง1กิ่ง2 3หลัง4หน้า5หน้านะครับแล้วก็ตั้งยอดขึ้นไป นะครับต่อไปก็จะสร้าง6หลังมาตรงนี้แล้วก็ตั้งยอดเลยนะครับ ไม้ก็จะจบอยู่ประมาณ60 เซน หวังว่างั้นนะ60-80 เซนนะครับก็จินตนาการไว้ว่าจะสร้างแบบไหนนะครับก็โอเคอยู่นะฮะไม้ การสร้างในลักษณะนี้ก็คือสร้างรอกันถ้ากิ่งหนึ่งเขายังไม่โตก็สต็อปตัวอื่นรอ นะฮะตัวนี้ผมก็ stop รอโตมานิดหนึ่งเราก็ต้อง เบรกเขารอ นะสร้างในส่วนกิ่งที่ไม่โตเดี๋ยวเผื่อแป๊บเดียวเขาโตนะฮะเราก็ต้องหมั่นดูแลเอากันแล้วกันนะครับไม้ต้นนี้ก็ยกเครดิตให้ท่านผู้กองประภาสบุญเปรียมนะครับท่านมอบไม้มานะครับก็ได้เป็นวิทยาทานนะครับท่านผู้กองครับ นะเป็นไม้กรณีศึกษานะเป็นสื่อในการสร้างงานบอนไซนั่นเองนะฮะง่ายๆไม่ยาก เป็นไม้ข้างบ้านริมสวนแต่ว่ายากตรงที่ต้องใช้เวลาในการที่จะนำมาเลี้ยงดูเขานะฮะในการจัดรากนั่นเองนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะฮะขอบคุณนะครับท่านที่มาสร้างงานด้วยกันนะครับที่เป็นแฟนคลับไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับทุกท่านเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender.